สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะมื้อนี้ก็มาพอกับช่องเจ็บกันเด้เช่นเคยนะพี่น้องมื้อวานทายบ่สำเร็จเนาะพี่น้องลืมกดทายเนาะพี่น้องกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ บ่ได้ทายก็บ่มีคลิป <laughs> นี่เลยทายไหมพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เนาะกินเมนูขนมจีนน้ำยาตีนไก่ใส่ผักกับผักอะไรหลายๆนะพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ย โรยพุงโรยผักนี่เลยพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องเอ้ยใบผัก อย่างนี้นะมีคน ทำมาให้คือเกาพี่น้อง อืม ดีคักหลายแล้วพี่น้องเอ้ยมีคนทำให้กินแล้วพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศอึมครึมเนาะพี่น้องข้างนอกอะ คือฟ้าฝนมันคือ ตกหรือมันอีหนาวหรือใดมันดันกันอยู่นะพี่น้องอืม เดี๋ยว <laughs> ขนมจีนแบบ แบบกินแบบเป็นธาตุเลยพี่น้องเอาอะใส่หนักใส่เต็มคือเก้าเอา <coughs> โอ้ผักหลายพดล้นขั้นในธาตุบักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย พอสิ่งบุสุรสาตรงนี้เป็นเด็ก ใส่คำนี้ง่ายเลย ต้องบอกยังมากมายหรอกเอ้า อืม อืม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ถ่ายคลิปอยู่ข้างทางเนาะอยู่หน้าบ้านติดถนนเนาะ ขอโทษขออภัยที่เสียงดังเลยเนาะเออ มีคนห่อมาให้น้ำยาผมบอกไงพี่น้อง ถ่ายไปเมื่อวานคลิปนึงแต่บ่ได้ ลืมกดถ่ายเนาะ มื้อนี้ก็มีเรือยุ้ยเนาะใส่เลยเหรออันเนี้ย มื้อนี้บ่พลาดดอกเมื่อวานพลาดเสียอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืม มันคุณบ่ฮอนะพี่น้อง อืม แซ่บ มันจะเบิ่งบรรยากาศ อีกมือสองมือเนี่ยน่าจะหนาวพี่น้อง อืมน่าจะเย็นลงอีก มันคือมืด คือ มันขึ้นมาละ <coughs> ถ้าฝนตกกันหนาวเด้อพี่น้องเอ้ยลมฝนกับ ฝนกับหนาวดันกันเนาะพี่น้องอืม